สวัสดีจ้าทุกๆคน ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่องป้าแป๋วคนบ้านสวนจ้า วันนี้ป้าแป๋วมีความยินดีที่จะนำพาทุกคนมาดูดอกไม้ที่มีความน่ารักสดใส มีความตะมุตะมิ แล้วก็ป้าแป๋วคิดว่าไม่ค่อยเห็นบ้านไหนเขาปลูกกันละจ้ะ มีใครเคยเห็นบ้างเอ่ย ดอกแบบนี้ใบแบบนี้ นี่จ้า ป้าแป๋วกำลังพาทุกๆคนมาดู ดอกของต้นโพแดงแคระจ้า บ้างก็เรียกโพแดงอินเดีย บ้างก็เรียกโพแดง บ้างก็เรียกโพแดงแคระเนาะ นี่ เขามีดอก เพราะว่าลักษณะของเขาเนี่ยจ้ะ ใบจะคล้ายใบโพแต่มีความเล็ก มีความเล็ก แถมยังมีใบเป็นสีแดงด้วยเนาะ เขาก็เลยเรียกโพแดงแคระ นี่จ้ะ แต่ช่วงเนี้ยคือโพแดงแคระที่บ้านป้าแป๋วน่ะออกดอกป้าแป๋วก็เลยนำมาฝากกัน เพราะป้าแป๋วคิดว่าก็น่าจะหาดูได้ยากอยู่ ขนาดแถวบ้านป้าแป๋วนี่ยังไม่ค่อยมีคนปลูกกันเลยเนาะ ป้าแป๋วเชื่อว่าเขาเป็นต้นไม้นำโชคจ้า เป็นต้นไม้ที่ปลูกเสริมสิริมงคล เป็นต้นไม้ที่ปลูกเสริมบารมีเนาะ นี่จ้ะ กำลังออกดอกเต็มเลย โพแดงนี่เขาเป็นต้นไม้ที่ชอบแดดนะจ๊ะ ชอบอยู่กลางแจ้งป้าแป๋วสังเกตว่ายิ่งแดดยิ่งแดง มีดอกแต่ว่าไม่มีกลิ่นนะจ๊ะ ป้าแป๋วไม่เคยสังเกตกลิ่นของเขาเลยว่าเขามีกลิ่นชวนชวนให้เตะจมูก คือหรืออาจจะเป็นเพราะว่ามีต้นไม้อื่นๆกบกลิ่นเขาหมดก็ไม่รู้เนาะ เพราะว่าบ้านป้าแป๋วนี่เดินผ่านเดี๋ยวก็ดอกพุดเดี๋ยวก็ดอกมะลิเดี๋ยวก็ดอกจำปี พากันออกกลิ่นแข่งกันไปหมดเลย ใครเคยเห็นบ้างจ๊ะโพแดงแคระ โพแดงอินเดีย เขาก็น่ารักสดใสเนาะนี่ กิ่งก็ชำง่ายจ้ะเพียงแต่ว่าเรา แบบว่าตัดกิ่งไปเนี่ยไปปักชำเนี่ยเขาก็ติดแหละเขาก็ขยายพันธุ์ง่ายอยู่ เป็นต้นไม้ที่ขยายพันธุ์ง่ายป้าแป๋วปลูกไว้หน้าบ้านเพื่อ เสริมบารมี แล้วเขายังเชื่อว่า ถ้าต้นโพแดงเนี่ยออกดอกเนี่ยจ้ะ ก็จะนำพาให้หมายถึง ป้าแป๋วกำลังจะมีโชค นี่ แค่ป้าแป๋วได้ปลูกต้นโพแดงไว้นี่ป้าแป๋วก็ถือว่าป้าแป๋วโชคดีแล้วแหละเพราะว่าป้าแป๋วนะชอบ ชอบปลูกเวลาเห็นเขา ยืนตะง่านอยู่ มีสีมีสันให้ป้าแป๋วดูเนี่ย ป้าแป๋วก็ถือว่ากำไรชีวิตแล้วจ้ะ ถือว่ากำไรชีวิตแล้ว ป้าแป๋วก็ ไม่ได้หวังอะไรมากมาย จากที่ว่า ดอกไม้ มงคลออกดอกหรือว่าเขาใครไปใครมามาเห็นมาทักว่าอุ้ยอันนี้ออกดอกจะมีโชค อันนั้นออกดอกจะมีโชค ป้าแป๋วก็ไม่ถึงกับมีความหวังอะไรมากมายจ้ะ ความหวังของป้าแป๋วก็แค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แหมหยอกหยอกจ้า แค่เราได้ดูดอกของเขา เราได้ดูใบของเขา เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงพัฒนาการของเขาเนาะ เราก็มีความสุขแล้วจ้ะ การที่เรามีความสุขในแต่ละวันนั่นก็คือกำไรชีวิต นั่นก็คือโชคดีของเราแล้วเนาะ ที่เรารู้จักเก็บเกี่ยวความสุขให้เข้าไปในจิตใจของเราเนาะ อย่าไปหวังอะไรมาก ถ้าได้มาก็ถือว่าขอบคุณ ก็ถือว่าเป็นโชค นี่จ้ะ ป้าแป๋วก็ยังอยากจะสนับสนุนให้ทุกๆคนนะรักการปลูก อยากให้ สนับสนุนกัน อยากให้ทุกคนมีความรักในต้นไม้ สักคนละต้นสองต้นเนาะ ให้มีต้นไม้ในดวงใจกันสักคนละต้นสองต้น ช่วยกันปลูกจะได้ช่วยลดโลกร้อนด้วย และป้าแป๋วว่ามองไปทางไหนเห็นต้นไม้เนี่ยมันชุ่มชื่นหัวใจ มันรู้สึกผ่อนคลาย เวลาร้อนๆเหนื่อยๆ อากาศแดดแดดแรงๆเนี่ย เรามาเห็นต้นไม้ของเราออกดอก หรือว่าเรามาเห็นต้นไม้ของเราเขามีความสดใสเนี่ย เราก็ชื่นใจเนาะ เราก็หายเหนื่อย ป้าแป๋วก็ปลูกต้นโพแดงไว้ เพื่อที่ว่า จะได้ดูใบของเขา เวลาเขาเปลี่ยนสี เวลาเขามีความเล่นสี เขาไม่ได้เปลี่ยนสีไปไหนหรอกจ้ะ แต่ว่าเขาก็แดง แดงชัด ในช่วงที่แดงชัดก็คือช่วงที่แดดจัดหน่อย เขาก็จะแดงชัดเลยนี่ ช่อใบของเขาแล้วก็ดอกของเขาจะจะมีความสีแดงเนาะ จะมีความสีแดง จะแดงชัดเลย นี่จ้ะ สีสันช่วยสร้างความสดใส สีสันช่วยสร้างรอยยิ้มให้ป้าแป๋วได้ ป้าแป๋วก็เลยนำมาฝาก ให้สีสันของต้นไม้ป้าแป๋วเนี่ย ไปนำพารอยยิ้มให้คนอื่นๆด้วยเนาะ ไปนำพารอยยิ้มให้คนทุกๆคนที่ดูคลิปของป้าแป๋ว ป้าแป๋วอยากให้ทุกๆคนมีความสุข แล้วก็ช่วยกันฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ ไปได้ แล้วก็อยากให้ทุกๆคนเติมเต็มรอยยิ้ม ความสดใสในหัวใจเนาะ อย่าไปนั่งอมทุกข์กันนะจ๊ะ ใครมีความทุกข์ใครเครียดเครียดก็มาดูต้นไม้บ้านป้าแป๋วกัน ป้าแป๋วพามาดูให้ถึงหน้าจอมือถือเลย นี่จ้า วันนี้เรากำลังดูต้นโพแดง เขาออกดอก ต้นโพแดงเป็นต้นไม้เสริมโชคลาภ เสริมบารมี เป็นต้นไม้มงคลเนาะ ปลูกเอาไว้เพื่อประดับบารมี นี่จ้า ออกดอกแล้วป้าแป๋วนำมาฝากนะ ป้าแป๋วอยากให้ทุกๆคนช่วยแนะนำช่องป้าแป๋วคนบ้านสวนให้เพื่อนๆ ให้คนในครอบครัว ให้ทุกๆคนได้ดูกันเนาะ เป็นช่องที่เราจะมาพูดถึงหน้าหน้าตาของต้นไม้แต่ละต้น ป้าแป๋วปลูกไว้ในบ้านของป้าแป๋วนี่จ้ะ ลักษณะดอกลักษณะใบ ทำไมป้าแป๋วถึงปลูกไว้ ประโยชน์ของเขา สรรพคุณของเขา อะไรที่ป้าแป๋วรู้ อะไรที่เป็นแบบว่าความรู้ที่ติดตัวมา ตั้งแต่ที่ว่าพบต้นไม้ต้นนั่นต้นนี่เนาะ ป้าแป๋วก็จะมาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็บ้านใครปลูกต้นอะไร บ้านใครมีต้นไม้ที่ป้าแป๋วนำเสนอนี่ ก็ช่วยกันทัก ช่วยกันแชร์มา ช่วยกันคอมเมนต์มาเนาะ มาแลกเปลี่ยนความรู้กัน มาแลกเปลี่ยน มาแลกเปลี่ยนกันดู มาแลกเปลี่ยนกันชมเนาะ ป้าแป๋วอยากส่งผ่านความสุข ป้าแป๋วอยากใช้ต้นไม้ของป้าแป๋วนี่แหละ เป็นสื่อในการส่งผ่านความสุขให้ทุกๆคนนะจ๊ะ ป้าแป๋วอยากให้ทุกๆคนติดตามกันทุกๆคลิป เพื่อที่ว่าเราจะได้เก็ตเล็กเก็ตน้อยเนาะ ได้มุมมองใหม่ๆ บางคนก็จะได้เห็นต้นไม้แปลกๆที่ว่าเออไม่เคยเห็น ก็อาจจะได้เห็นจากบ้านป้าแป๋วนี่แหละจ้ะ และป้าแป๋วก็ขอขอบคุณทุกการติดตาม ขอขอบคุณทุกการแนะนำเนาะ ป้าแป๋วหวังว่าเราคงจะพบกันทุกๆคลิปเนาะ เราอยากพบกันทุกๆคลิปอยู่แล้ว ยังไงก็ติดตามกันทุกๆคลิปนะจ๊ะ วันนี้ป้าแป๋วต้องขอตัวก่อน ขอบคุณทุกการติดตามนะจ๊ะ พบกันคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า